คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ langrisser คลิปนี้จะพาไปซื้ออุปกรณ์พิเศษกัน ไปลองดูกันเลยนะครับ เพื่อประหยัดเวลา อุปกรณ์พิเศษนั้นอยู่ในนี้ อยู่ในดินแดนลับนี่นะครับ นี่อยู่ในนี้นะครับ ไปดูกันเลย นี่ฮะ จริงๆแล้วในหน้าดินแดนลับเนี่ยก็คือเข้ามาทำภารกิจรายวันนั่นเอง แต่ว่าเราไม่ได้ทำตรงนี้นะครับ เราจะพามาดูนี่ อยู่อันนี้เลย เห็นไหมครับ เข้าไปดูเลย แตะปั๊บ อันนี้คือสินค้าพิเศษนะฮะสินค้าพิเศษ เรียกหัวข้อว่าสินค้าในกลุ่มชะตาพลิกผันนี่นะครับ ชะตาพลิกผัน ทีนี้ไอ้สินค้าในนี้มันจะมีอุปกรณ์กับ skin มี2แบบนะครับ skin เนี่ยถ้าใครมีการ์ด skin ตัวนี้ ก็สามารถจะมาซื้อได้ในราคาแค่6ใบนะครับ6การ์ดนะครับ นี่นะฮะ เราเข้าไปดูได้เลยว่า skill มีอะไรบ้าง skill มีอันนี้อันเดียวนะครับ นะอันนี้98อันนี้ต้องใช้ การ์ด skin 98ซึ่งเรามีแค่22นี่ไม่ได้นะฮะ ก็ ถ้าอันนี้6ถ้าอันนี้6นะครับ6เราก็ยังมี0อยู่ดีแล้วก็ skill แบบนี้ skill นี้นะฮะ นี่ฮะอันนี้ยังไม่ประกาศขายนะครับโอเคครับให้ดูคร่าวๆนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทีนี้เราจะพามาดูเรื่องอุปกรณ์ อุปกรณ์เนี่ยมันมีอุปกรณ์พิเศษของหลายตัวละครมากเลยฮีโร่หลายตัวนะครับทั้งทีออนลีโอเบค เวนทัม เอลมาจอมพลโลหิตเหล็กนะฮะเลียนา โอโบโรนี่ฮะโคแตเนี่ยฮะเยอะแยะมากมายเลย นี่ฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ ทีนี้เราจะซื้อให้ใครเนี่ยของแอดแอบกลับไปดูแล้วนะครับแอบกลับไปดูแล้วว่า แอดจะใส่ให้ กับ ตัวละครที่ อยู่ระดับแนวหน้าคือมีพลังสูงสุดก็ได้แก่นี่เลยนะครับชุดนี้เลยนะฮะเนี่ยพลังสูงสุดก็คือเนี่ยฮะ8ตัวละครเนี่ย อันนี้8ตัวละครเนี่ยของ อาเดียนลอร์ดเนี่ยมาอันดับ1เลย 6,200 อ่ะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเอวิน รองลงมาก็จะเป็นจักรพรรดิโลวีเนอร์ นะครับ3ตัวละครเนี่ยต่อมาก็จะเป็นโคแคโรไลน์ นะฮะแล้วก็เป็นคาเลตเนี่ยมีแล้ว คาเลตเนี่ยแอดซื้อให้แล้วนี่ไงก็คืออันนี้นี่ครับ อันนี้ นี่ครับเขาจะขึ้นว่าคาเลตพิเศษ นะแต่รอบนี้แอดจะลองให้แค่ เนี่ยฮะ 4ตัวละครแรกนี้แล้วกัน แต่ไปดูแล้วปรากฏว่า ของแอเรียนลอร์ดเนี่ยมันไม่มี แอเรียนลอร์ดเนี่ยอยากให้มากเลยเพราะว่า เธอเป็นแม่ทัพหัวหอกเลยในทีมของเราเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่มีนะครับไม่มีก็มาเจอของจักรพรรดิโรวีเนอร์ นี่ฮะจักรพรรดิโรวีเนอร์นี่ผู้ปกครองชายแดนเนี่ยชิ้นหนึ่งเราไปดูซิว่า skill เขาคืออะไร skill ก็คือพิชิตเจตนารมณ์นะครับนี่ฮะ Attack และ HP เนี่ย จะเพิ่มขึ้นอีก 1% เมื่อมีเอฟเฟกต์ตีบวกสูงสุดพิเศษ เมื่อไล่ skill AOE เนี่ยระยะ skill บวกอีก1ทำให้หลังส่งพันธมิตรออกไปสร้าง damage เพิ่มขึ้น 10% ต่อเนื่อง2 turn นะแล้วก็หลังส่งออกไปพรสวรรค์ จะได้เพิ่มเคลื่อนที่เพิ่มการเคลื่อนที่กับตนเองอีก1ช่อง ไม่ได้บอก1ช่องเพิ่มการเคลื่อนที่ให้ตนเองต่อเนื่อง1 turn นี่ฮะอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ skill น่าสนใจส่วนของเอ็นวิวนี่อยู่ข้างล่างเลย ล่างสุดเลยนะฮะ คู่กับคลาเลตเนี่ยคลาเลตนี่เราซื้อไปแล้ว นะคลาเลตเราซื้อไปแล้วทีนี้ไปดูของ เอ็นวินมีแค่นี้เองอะ skill อะ Attack บวก 2% เมื่อทำ skill damage โอกาส 30% ในการลด ค่า CD ลง 5 แค่นี้ เราก็เลยเราต้องเลือก1ชิ้นเอาให้โรวิเนอร์ก่อนดีกว่าเพราะว่าจักรพรรดิโรวิเนอร์เนี่ย skill ของเขาเนี่ยอาจเป็นประโยชน์ต่อทีมเวลาออกไปโจมตี หรือออกไปเข้าฉาก battle นะครับ นี่ฮะเราเลยตัดสินใจซื้อ อุปกรณ์พิเศษของ จักรพรรดิโรวิเนอร์ นะฮะอันนี้เลย ซื้อเลยได้รับ item มาแล้วนี่นะครับได้รับ item มาแล้วนี่ครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ดาบที่จักรพรรดิแห่งหีบใช้ในการพิชิตนั้นอยู่รอดมาหลายศตวรรษแต่ความมุ่งมั่นของเขาที่จะปกครองนั้นเป็นนิรันดร์อุปกรณ์เฉพาะของจักรพรรดิโรวิเนอร์ระดับ SSR HP บวก 25 Attack บวกอีก 9 อันนี้คือพื้นฐานเริ่มต้นนะครับโอเคเราได้แล้วเราไปลองใส่ดูนะครับว่า ให้จักรพรรดิแล้วเป็นไงทีนี้มันจะมีปัญหาที่ว่า จักรพรรดิโรวีเนอร์เนี่ย นี่นะครับจักรพรรดิโรวีเนอร์เนี่ย เขามีอุปกรณ์ดาบน้ำแข็งอยู่แล้ว ซึ่งดาบน้ำแข็งเนี่ยเลเวล50อยู่แล้วเนี่ย เลเวล50อยู่แล้วมันเต็มอยู่แล้วไงทำให้พลังของโรวีเนอร์เนี่ย 5,847 แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น อุปกรณ์พิเศษเข้าไปเนี่ย แทนที่เนี่ยนะครับแทนที่อุปกรณ์พิเศษที่ซื้อมาใหม่เมื่อกี้นี้นี่ เห็นไหมครับตัวนี้พอแทนเข้าไปเนี่ย จักรพรรดิโรวีเนอร์จะพลังลดลงเลยนี่ลดลงเลยเหลือ 5,375 นะฮะ อ่ะเราลองที่ว่าถ้าเกิดเรา อัพตรงนี้ตีบวกเข้าไปนะครับตีบวกเข้าไปให้ ให้อุปกรณ์พิเศษเนี่ยหอกของจักรพรรดิโรวีเนอร์เนี่ย มันเต็ม มันมีพลังเต็ม20ดูซิว่า จักรพรรดิโรวีเนอร์จะมีพลังขึ้นมาเท่าเดิมไหม20แล้วนะครับ โอเค นะครับไปดูซิว่าขึ้นมาเท่าไหร่ ขึ้นจะเป็น 5,500 5,500 ยังไม่เท่าเดิมนะครับ 5,500 ยังไม่เท่าเดิม ขั้นต่อไปก็คือการตีบวกตัวนี้ การตีบวกตัวนี้คือการเสกนะฮะเสกก็เป็นเสกให้มันเหมือนกันเป็นชุดเดียวกันเนี่ยนะครับชุดเดียวกัน ก็จะเป็นเสกอะไรล่ะคลื่นทะเลเกลี้ยวกล่อมนะครับคลื่นทะเลเกลี้ยวกล่อมซึ่งจะได้ ถ้าครบ4ชิ้นเราจะได้ข้างล่างนี้อีกนะฮะเนี่ย ข้างล่างนี้อีกอ่ะเสกเลย คลื่นทะเลเกลี้ยวกล่อม ไอ้ เสก คลื่นทะเลเกลี้ยวกล่อมอยู่นี่นะครับ คลื่นทะเลเกลี้ยวกล่อมเสกปั๊บ ฟืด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  ได้ โอ้โหเนี่ยมันจังต่ำจังเลยเนี่ย ค่า status นี่ต่ำมากเลย อีกรอบ อีกทีนึง โอ้ยังต่ำอีกขออีกทีนึง รอบที่3แล้วนะครับรอบที่3แล้วจะได้เลือกมั้ยเนี่ย โอ้โหได้ INT ได้ Intelligence 11% Magic Defense ได้ 4% ไม่เอาเอามาอีกที โหรอบหนึ่งที่ใช้ 2,500 โอ้โหต่ำเตี้ยเลย หมดไปเป็นแสนแล้วเนี่ย โอ้โห อีกทีนะ ได้ Attack 7เอ้าโอเคยังดีครับเอานี้แล้วกัน เสร็จปั๊บเดี๋ยวเราไปดูซิว่าจักรพรรดิโรวิเนอร์พลังเพิ่มเป็นเท่าไหร่ เพิ่มเป็น56นะเพิ่มเป็น56 56เนี่ยเราลองไปดูซิว่าถ้าใช้ชิ้นเก่าได้เท่าไหร่ อุปกรณ์ชิ้นเก่าที่เอาถอดออกมาตะกี้เนี่ยดาบน้ำแข็งเนี่ย ถ้าใส่ดาบน้ำแข็งเนี่ย เห็นไหมครับเป็น58 5847แต่ถ้าเอาดาบน้ำแข็งออกแล้วก็มาใช้ เนี่ยฮะหอกของ อาซิโลวิเนอร์เนี่ย เหลือ5653ลดไป200อ่ะ ลดไป200โดยประมาณก็มีอีกทีหนึ่งคือเราจะต้องอัพตัวนี้ นะฮะอัพตัวนี้ให้เป็น50เลเวล50เท่ากัน อัพดาว ทีนี้อัพดาวอุปกรณ์พิเศษเนี่ย นะครับอุปกรณ์พิเศษเนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้ นี่ฮะใช้ตัวนี้เพราะว่าถ้าไม่ใช้ตัวนี้เราจะไปซื้อ ไอ้หอกเนี่ยทีละ150 150ไอ้จอยแพดน่ะ รอบละ150จอยแพดน่ะ มันคงไม่ไหว มันคงไม่ไหวนะครับโอ้กว่าจะได้150จอยแพทนี่นานเป็นเดือนๆเลยแล้วจะต้องซื้ออย่างเงี้ยมาเนี่ย อีก4ชิ้นเนี่ยเพื่อจะมาอัพตัวมันเองเนี่ยโอ้โหไม่คุ้มเลยเพราะฉะนั้นอุปกรณ์พิเศษเนี่ยมีทางเดียวก็คือต้องใช้ตัวนี้ครับอัพ นี่ใช้ตัวนี้อัพนะครับ อุปกรณ์นี้ไม่พอก็ไปร้านค้ากิวก็ได้นะครับ ร้านค้ากิวก็ได้ นี่ นะครับมาเลยพอยัง เอาร้านค้ากิวปั๊บมาแล้วพอแล้วนะครับอัพดาวปั๊บ นี่เลยอัพเสร็จปั๊บมาตีบวก อีกรอบหนึ่งดูที่ว่าจะขึ้นไปถึง 5,800 ไหม ถึงไหมถึงไหมถึงไหม ลองดูนะครับ ลองดูนะลองดูนะ27แล้วอีกทีหนึ่ง นี่29แล้วขออีกทีหนึ่งนี่30แล้วนะครับ เลเวล30ลองกลับไปดูที่ว่าจักรพรรดิโรวีเนอร์จะมีพลังรวมเท่าไหร่ 5,729 ยังขาดอีก100เพราะฉะนั้นต้องอัพ ไอ หอกหรือดาบเนี่ยของจักรพรรดิโรวีเนอร์ตีอีกฮะ ตีอีกตีอีกตีอีกอัพดาวอีกใช้อีกชิ้นหนึ่งดีเราสต็อกไว้เยอะสต็อกไว้3อ่ะมีประโยชน์ตรงนี้เอง พออัพเป็น4เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะไม่เต็มเติม ตีบวก นะฮะ ตีบวกตีบวก เดินไปอ่ะใช้นี่เลยนี่ค้อนในช่าง ค้อนในช่างหายากนี่เลย ตีไปเลยให้ได้4เลเวล40นี่35 36 38 39 40เอาแล้วครับไปดูนะครับว่าจักรพรรดิโรวีเนอร์ จะมีพลังเป็นเท่าไหร่ 5,800 แล้วครับ 5,800 5805 ก็ พลัง ยังตามมาอีกประมาณ40หน่วย40หน่วยนี่ ตอนนี้มันเป็นเลเวล4ใช่ไหมครับเลเวล40เนี่ยเรายังมี อุปกรณ์เติมพิเศษเหลืออีกชิ้นหนึ่งเติมเลยดีกว่าเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยวิญญาณป้องกันตัวระดับตำนานนะครับใช้เลยดีกว่า นี่ให้อัดจักรพรรดิโรวิเนอร์ให้เต็ม ให้ไออาวุธตัวนี้มันเต็ม50เท่ากันกับของชิ้นเดิมกับดาบน้ำแข็ง แล้วดูที่ว่า พลังของจักรพรรดิโรวิเนอร์จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ น่าจะต้องมากกว่า ถ้ากรณี50ที่จะให้เร็วเราเพิ่มไปนี่เลยครับค้อนในช่างระดับตำนาน นี่โอ้โหสต็อกไว้เยอะมากเลย add สต็อกเยอะ นี่เลยนะครับ นี่ปั๊บนี่ มันจะไวนะครับระดับตำนานเนี่ย48นะฮะ เอาละ ตอนนี้ เนี่ย49ทีนี้ที่เหลือส่วนที่เหลือเนี่ยก็คงต้องใช้อันนี้ช่วย นี่นะครับเพื่อไม่ให้ไอตัว ค่า EXP ของอาวุธเนี่ยมันเกินนะครับเพื่อไม่ให้มันเกินให้มันพอดีเพราะถ้าเกินมันก็ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ทีนี้เราจะมาใช้ ไอ้ของหาง่ายๆเป็นตัว ตีเพื่อให้มันพอดีนะครับไม่ให้มันเกิน นี่ไงนี่ไงนี่ใช้นี่เลยใช้อุปกรณ์พื้นฐานนี่เลยเติม นี่ อุปกรณ์สีน้ำตาลนี่พื้นฐานนะครับ อาวุธพื้นฐานอุปกรณ์สวมใส่ขั้นพื้นฐานเนี่ย พอมันเกินปั๊บเนี่ยฮะมันเกินแล้วก็ยืนยัน ถ้าเกินไปแค่5หน่วยเองเห็นไหมครับนี่ฮะ เนี่ยมันต้องการแค่3340แต่ของเราใส่ไปแล้วเป็น3345ก็เกินไป5หน่วยช่างหัวมันทิ้งไป ไม่เป็นไร นี่เกินนิดเดียวแต่ถ้าเราใช้พวกค้อนพวกในช่างอะไรพวกนี้โอ้จะเกินไปเยอะเสียดายของ นะเอาละครับ ก็เป็น5882สูงขึ้นมานิดนึงสูงขึ้นมาประมาณ40หน่วยประมาณนะครับเมื่อกี้มันเป็น5840หรือ47อะไรนี่แหละนะฮะอันนี้เป็น5882ก็เพิ่มมานิดนึง นะฮะอุปกรณ์เพิ่มมานิดนึงแต่ว่าเราได้ตัวนี้นะครับพิชิตเจตนารมณ์เนี่ยเป็น skill พิเศษของอันเนี้ยนะครับเราได้อันนี้มาใช้ นะฮะเป็นอุปกรณ์พิเศษเฉพาะเขาจะมีบอกเลยว่าเฉพาะของจักรพรรดิโลวีเนอร์เท่านั้น นี่นะฮะก็เป็นอันว่าโอเคเราได้แล้วนะครับ การ อัปเดต จักรพรรดิโลวีเนอร์โดยใช้อาวุธพิเศษที่ซื้อได้ จาก ดินแดนลับร้านค้าในดินแดนลับนี่ครับ ร้านค้าในดินแดนลับซึ่งใช้ จอยแพทเป็นตัวซื้อนะครับตอนนี้หมดแล้วเหลือ10แล้วนะครับจอยแพทได้มาจากไหนจอยแพทก็ได้มาจากการโยกสล็อตในนครลอยฟ้านั่นเองนะครับในนครลอยฟ้า ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมาแนะนำเรื่องของ อาวุธและอุปกรณ์พิเศษเฉพาะตัวละครนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆคุณผู้ชมที่เป็น แฟน langrisser จะได้เอาไปทดลองใช้ดูนะครับ แต่ก่อนที่จะใส่กับ ไอตัว ฮีโร่ตัวไหนเนี่ยก็คงต้องมาดูก่อนนะ ต้องมาไล่ดูก่อนถ้าจะไปใส่ฮีโร่ตัวล่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไปใส่ฮีโร่อย่างโคแตเงี้ยโอ้โหโคแตพลังน้อยใส่แล้วมันก็เหมือนจะยังไม่ค่อยเกิดประโยชน์สักเท่าไหร่ ก็มาเลือกใส่ตัวละครหรือฮีโร่ที่มันมีพลังสูงๆเนี่ยพอใส่ปั๊บเราสามารถที่จะ ให้เขาเป็นผู้นำทัพออกตะลุยได้เลยออกลุยศึก นำหน้าไปได้เลยนะครับเป็นทีมเขาเรียกอะไรทีมหัวหอกก็โอเคครับ พบใหม่คลิปหน้านะครับขอให้สนุกสนานกับการวางแผนใน langrisser สวัสดีครับ